ฝากถึงเสี่ยสอปากน้ำและ เอฟ ซี เสี่ยสอปากน้ำทุกคนนะคะ ในฐานะเมียภรรยานะคะ อดีตดีกว่าค่ะนะคะ จากคลิปวิดีโอนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ นิสัยและสันดานนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบนี้ตลอดตลอดนะคะ ถ้าวันไหนเมียไม่อยู่บ้านนะคะ จะเรียกเด็กร้านอาหารเกรดต่ำมากนะคะ เข้ามานอนนะคะ ถึงสองคนนะคะ เข้ามานอนในที่บ้านในที่ที่ฉันเคยนอนนะคะ ทำไมพวกมึงไม่ไปโรงแรมกัน กูอยากรู้จริงๆ เป็นถึงระดับเสี่ยแต่ทำตัวแบบทุเรศมากนะคะ ใครอยากได้นะคะ ก็เอาไปเลยค่ะ ถ้ารวยและดีจริงๆนะคะ คงไม่มีผู้หญิงคนไหนนะคะ ออกมาจากชีวิตนะคะ อันนี้ฝากให้ทุกคนคิดไว้นะคะ ว่าทำไมนะคะ ดิฉันจึงนะคะออกมาจากชีวิตคนแบบนี้นะคะ จะบอกเลยว่านะคะ ที่นั่นไม่เหมาะกับดิฉันนะคะ และเสียศักดิ์ศรีนะคะ เสียเกียรตินะคะ ขอคนที่เข้าใจไม่ดราม่านะคะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ลบเพื่อนไปได้เลยค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะ ด้วยกันที่เห็นอกเห็นใจและเข้าใจนะคะ ก็อยากจะให้เข้าใจและขอบคุณมากค่ะ ว่าหัวอกคนเป็นผู้หญิงนะคะ ต้องสู้แค่ไหนนะคะ จบแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็เชิญลงนรกไปด้วยกันนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ วันพระราหูนะคะ ที่เราไหว้นะคะ ทั้งวันทั้งคืนนะคะ จนทำให้รู้ถึงท่าแท้แก่นแท้ แต่รู้มานานแล้วแหละ ของผู้ชายคนนี้นะคะ เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ยอมเสียสละตัวเองนะคะ มากมายหลายอย่างนะคะ มาอยู่กับผู้ชายแบบนี้ ต่อจากนี้ก็ไม่เอาแล้วค่ะ ป้ายหน้าเลยจ้า